สวัสดีครับ วันนี้บิวซังกับเจต้าก็จะมาหาอะไรทำกันสนุกสนุกในโตเกียวกันอีกแล้ว ตอนนี้นะที่โจกิJR นะครับกับเลโก้เนี่ยจับมือร่วมกัน เพราะว่า JR เนี่ยครบรอบ 150 ปี แล้วก็เลโก้ครบรอบ 90 ปีเขาก็เลยร่วมมือกันทำ Rally Stamp นี่เจต้ามาแล้วทำ Rally Stamp นะครับ ให้เราสามารถเก็บสแตมป์รอบๆโตเกียวได้ 30 สถานี พอเก็บได้ปุ๊บก็ได้ของที่ระลึก แต่ตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเก็บทั้งหมด 7 สถานีก่อนนะครับ 7 สถานีปุ๊บเราได้เป็นตัวหุ่นเลโก้ตัวเล็กๆมา เดี๋ยวเราไปตามเก็บกัน ขั้นแรกนะครับ เราต้องไปเอาไอ้นี่ก่อนไปเอาไอ้ตัวโบรชัวร์นี้ก่อน ในโบรชัวร์เนี่ยมันจะมีเป็นช่องสแตมป์สแตมป์อย่างนี้เห็นไหมบังหน้าเจต้าเลยเห็นไหม เนี่ยเขามีช่องสแตมป์เนี่ยเราก็เอาเนี่ยไปสแตมป์ให้ครบ 7 ดวงก่อนนะเห็นไหมอันแรกมันจะมี 7 ดวงนะครับ 7 ดวงปุ๊บเนี่ยเราก็ไปตามสถานีนี่เห็นปะอันนี้คือสถานีที่มีสแตมป์ทั้งหมด แต่พอครบ 7 ดวงเนี่ยเราจะต้องไปสถานีที่เป็นอยู่แดงๆ แดงๆเนี่ยก็คือจะมีร้าน News Day นะครับเป็นร้านคอมบินี่ที่อยู่ใน สถานี เราก็เสียเงิน 500 เยนเพื่อซื้อของในร้านเนี่ยให้ได้ใบเสร็จ 500 เยน แล้วเราค่อยเอาไอ้ 7 ดวงเนี่ยไปแลกเป็นสแตมป์สมุดสแตมป์30 ดวง เพื่อที่เอา 30 ดวงไปสแตมป์ต่อให้ครบ 30 อัน พอครบ 30 อันอ่ะแล้วก็พอได้ 7 ดวง 7 ดวงปุ๊บเนี่ยจะได้เป็นตัวหุ่นเลโก้เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ 3 แบบเนี่ยคละกันนะครับ เราเลือกไม่ได้นะครับ แล้วก็ พอเสร็จแล้วเราก็เอาเนี่ยไปครบสแตมป์ให้ครบ 30 ดวง รอบโตเกียว ซึ่ง วันนี้คงไม่ได้หมดหรอกนะ แต่ก็มีคนทำได้นะ แต่ว่าเราคงไม่ crazy พอขนาดนั้นนะครับ
มันไม่ได้อยู่ข้างแค่โตเกียวไปข้างนอกด้วยเนี่ย
แล้วก็ ใช่ ต่อให้ซื้อเป็นโตเกียวแบบพาสเป็นโตเกียวมันก็ไม่พอ เพราะว่ามันต้องออกไปนอกโตเกียวอีกนะครับ อันนี้คือเขาสะสมกันเป็นเดือนได้นะครับ ประมาณ 1 เดือน แล้วพอครบ 30 ดวงปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถเอาไปแลกเป็นของที่ระลึกอย่างเห็นไหม เป็นตัวเป็น เลโก้อย่างเงี้ยเป็นชุดเนี่ยมีทั้งหมด 6 ชุดนะครับ 6 ชุดเนี่ยเราก็สามารถแลกได้นะครับพระแบบเหมือนกัน อันนี้คือ Final Destination ของเรา
Final Destination ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้บิวซังกับเจต้านะเราเริ่มกันที่สถานีชิบูย่านะครับ เราก็ได้มาละ1ดวง เดี๋ยวเราจะไปเอาอีก 6 ดวง อันแรกก่อนเพื่อจะเอาตัวเลโก แล้วก็สมุดสะสมให้ครบ 30 ดวงอาปา อันนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราอ่ะซื้อ เป็น ตั๋ว เป็นตั๋ว โตเกียว Metropolitan Pass นะครับ กดตรงนี้แล้วกดตรงนี้แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นโตเกียว Metropolitan Pass จิ้มตรึก 760 เยน เราก็ได้ตั๋วมาละ เราก็เอาตั๋วสอดเข้าไปเลย1 วันใช้ได้ไม่อั้น ได้ตามนี้เลย แล้วเราก็มาสถานีชินจูกุได้สแตมป์เป็นอันที่2แล้วนี่อันที่2เลย เราก็จะกระโดดไปต่อไปคือสถานี
เกะปะ
ทากาดาโนบะก่อน
อ๋อถ้า
ไปทากาดาโนบะบะอีกประมาณ2สถานีจากชินจูกุ ด้วยตั๋ว1วัน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอากิฮาบาระเราเก็บครบ7ตำแหน่งแล้วนี่เห็นไหมมีทั้งหมด7ที่เราเริ่มต้นที่ชินจูกุชิบูย่าแล้วก็ทากาดาโนบะอิเกะบุคโลแล้วก็ซึงาโมะแล้วก็อุเอโนะมาจบที่อากิฮาบาระนี่เลยเราก็ได้ครบแล้วเดี๋ยวเราไปแลกกัน ตรงนี้เขาก็จะมีโมเดลให้ดูด้วยว่าแต่ว่าเราจะไม่ได้โมเดลแบบนี้นะ หรือได้วะ
ได้หนึ่งตัวครบ30 อันได้ตัวเดียว
เหรอได้โมเดลนี้เลยเหรอ1ตัวเลยเหรอ
นี่ไงนี่ไงดูสิมันแต่มันมีแค่ไม่เอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน
30อันเลยเหรอ ไม่เหมือนอันนี้คือเขาต่อให้ดู
ไม่แต่ว่าที่ได้ก็คือ
เนี่ยเรามาทำกิจกรรม เก็บสแตมป์กันอย่างเงี้ยมีแต่เด็กๆมาทำส่วนใหญ่แล้วมีพ่อแม่มาทำพ่อแม่พาลูกมาทำนี่เราอะไรก็ไม่รู้โอตาคุโอตาคิอะไรเนี่ยเราก็มาทำกัน ว่างเนาะ
ร้อนด้วยนะ
ใช่อยู่ดีไม่ว่าดีเขาก็มา ทำอะไรกันอย่างนี้ก็ไม่รู้ นี่เราก็แลกได้เรียบร้อยแล้วเราจะได้เป็น สติกเกอร์ตรงนี้นะครับมาแล้วก็มีตัวเลโก้ให้1ตัวนี่ตัวเลโก้พร้อมกับสมุดสแตมป์30อัน เดี๋ยวเราต้องเอาสมุดสแตมป์เนี่ยไปสแตมป์ให้ครบ30อันก็จะเรียงตามสถานีต่างๆซื้อ500แล้วเราถึงจะได้เซตนี้มา1เซตเพราะฉะนั้นคุ้มมาก
แล้วแรกอันนี้นี่นี่
อันนี้เนี่ยแลกได้ตัวเดียวนะอย่างเช่นของบิวซังจะได้เป็นตัวนี้หมวกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเป็นพนักงานซ่อมรถแต่ของเจต้าเนี่ยจะได้เป็นพนักงานสถานีรถไฟ
นายสถานี
ยังเหลืออีกแบบหนึ่ง
เหลือคืออันนี้
อันนั้นก็พนักงานซ่อมรถป่ะเราจะ
ใช่
อันนี้พนักงานรถใช่ไหมเนี่ย3 ตัวเนี่ย
คนมันมีคนขับกับพนักงานซ่อมปะ
เนี่ยเราได้2ตัวนี้ละเดี๋ยวจะไปเอาตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อืม
ตอนนี้เราก็มาพักกลางวันกันนะครับเพราะว่าเราต้องไปซื้อของ500เยนใช่ป่ะเนื่องจากดูซังอ่ะมีหลายชุดก็เลยต้องแวะหลายๆร้านใช่ไหมร้านก็500เยนก็อ่ะใช้500เยนน่ะซื้ออาหารกลางวันกินเลย เราก็มายืนทุลักทุเลกันอันนี้เขาเรียกว่าบะหมี่ยืนกินนั่นเอง ลิซ่าเขากินลูกชิ้นยืนกินใช่ไหมบิวซังกินบะหมี่ยืนกิน
ลมพัดด้วย
จริงๆเพราะมันไม่มีที่นั่งไงเรามายืนกินแบบหน้าสถานีซื้อมาแล้วมันมายืนกินกันแบบ กินราเมงแบบยืนกินอะคิดดูเลิศขนาดไหน ตอนนี้เราถึงสถานีโอชิแล้วนี่เราก็มาเจอเป็นซุ้มที่แบบว่าเลโก้นี่เลยอุ้ย ทำเป็นเมืองน่ารักมากเมืองประมาณสไตล์ยุโรปอย่างนี้เลย นี่บิรุซังก็ได้ครบแล้วนี่ตัวนี้มี3ตัวเลยเป็นตัวนี่ตัวในสถานีใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้นั่นช่างนี่ช่าง
อันนี้ช่าง
อันนี้อันล่าง
แล้วก็ในสถานีแล้วอันนี้ก็เป็นช่างที่อยู่บนราง3ตัวครบแล้วนี่แลกมา2ชุดเลย อันนี้ พอเรา ได้ครบ2ชุดแล้วนะเราก็ส่งไปอวดเจ๊โกโก้กับเจ๊เหมียวที่เมืองไทยนะอี2เจ๊นั้นก็เอาด้วยเอาด้วย
เราต้องตามเก็บใหม่
โอ้ยหอยหลอดจริงๆเลยได้แบบเอาแผ่นใหม่แล้วมาตามเก็บอีก7สถานีเพื่ออี2เจนั่นคิดดูแล้วกัน ตอนนี้เราก็ถึงที่สถานีโตเกียวแล้วถึงสถานีโตเกียวแล้วเรากำลังจะไปหาที่เก็บสแตมป์อีกที่หนึ่ง อันนี้เราก็อยู่ที่สถานีโตเกียวแล้วดูความแบบว่าโค้งมนของโตเกียวอลังการมากอลังเกินมากนี่ให้ดูแถวในการเข้าคิวแบบแถวยาวมาก
อลังการ มีแต่เด็ก
มีแต่เด็กนั้นเลยกับผู้ปกครองพาเด็กมาแล้วนี่คืออะไรไม่รู้เด็กอะไรก็ไม่รู้
เด็กโขง
ดูสินะเป็นการตลาดที่ดีมากเลยอ่ะนอกจากขายตั๋วรถไฟได้แล้วว่า ของเนี่ย ก็ยังขายได้อีกดูดีเห็นไหมเกือบหมดชั้นแล้วว่าคือผ่านไปครึ่งวันเองอ่ะ ถ้าเกิดสมมติมีการทำแคมเปญอย่างเงี้ยรับรองของขายดีตั๋วรถไฟก็ขายดี นี่แล้วก็สถานี3สถานีในโตเกียวก็จะมีโตเกียวมีอิเคบุคุโระแล้วก็มีอากิฮาบาระที่จะมีเลโก้เป็น pop-up store อย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะขายแบบโอ้ยดู ความเลโก้ของมันน่าเล่นมากเลยอ่ะ ฉลองครบ90 ปีของเลโก้ แล้วก็มีคูปองที่สามารถซื้อเกิน 2,000 แล้วได้ลดอีก200 เยนด้วยนะเนี่ย
เนี่ย
โอ้นี่เลโก้ดอก
ตัวละ600
นี่เลโก้ชินคังเซ็น อันนี้เลโก้มินเนี่ยนปะเนี่ยอันนี้คือมินเนี่ยนหรืออะไรมันไม่น่าใช่ เอาเพชร
นี่ดีกว่าแฮร์รี่
วันนี้เป็นเลโก้มินเนี่ยน
อันนี้แฮร์รี่
เลโก้มิกกี้เมาส์นี่กูน่ารักอ่ะ วันนี้คือเลโก้แฮร์รี่พอตเตอร์นี่ตรงกลางคือแฮร์รี่พอตเตอร์เฮอร์ไมโอนี่แล้วก็รอน คือดูแล้วไม่เหมือนเลยอ่ะแล้วอุ้ยแฮกริดแฮกริดนี่แฮกริด
อาจารย์
สเนปเหรอ
สเนป
แล้วตรงกลางคือใครอ่ะดูไม่ออก
คนเนี้ยที่มันเป็นชื่ออะไรนะ
เจ๊
ทิโรนีปะ
ที่โดนไล่ออกใช่ไหม
เจ๊ ใช่เจ๊ทำนายอ่ะ
เออนึกออกแล้วคนนี้ใครอ่ะ
อันนี้แมทไอ
อ๋อแล้วคนนี้ใครวะ
แม็กกระเกาแม็กกระเกา
ซามูไร อ๋อไม่ก็เออใช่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 พอมาตอบเป็นเหลี่ยมๆนี่คือดูยากมาก นี่ไงนี่คือเลโกดอกคือเสร็จแล้วเป็นแบบดอกกุหลาบอย่างนี้เลยเป็นดอกทิวลิปด้วยสวยงามจริงๆนี่เรื่องฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเลโกอันนี้ตรงกลางเป็นงูด้านขวาก็เป็นลอร์ดโวลเดอมอร์แล้วด้านซ้ายเป็นเจ๊ผู้หญิงอันนี้ชื่อไม่ออก
อ๋อนี่คืออะไร เบลลาทิกเดสแตงไง
นี่อันนี้ก็แบบมีเป็นปราสาทเทพนิยายดิสนีย์ วันนี้ก็ Jurassic Park โอ้ Jurassic Park นี่13,000อันนี้ก็เป็น Jurassic World
อ๋อนี่ไงมี
11,000
อะไรนะ Frozen
เจ้าหญิงดิสนีย์นั่นไงFrozen โอ้รถจริงๆ
ครบเลย
โอ้เลโกบอนไซ แล้วเป็นเลโกดอกไม้เลโกดอก Bird of Paradise โอ้นี่เลโกรถอะ เลโกรถอันนี้เฟอร์รารี่ด้วยนะอุ้ยเฟอร์รารี่นี่47,000เลยอะไม่ใช่รถแพงเดียวเลโก้ก็ยังแพงด้วยไม่น่าเชื่อ
Transformer นะ Transformer
ใน Transformer อ๋อเลิศเลิศ
นี่มีนางชอบ
อุ้ยมียานอวกาศด้วยยานอวกาศเท่าไหร่อะ ยานอวกาศเท่าไหร่วะเท่าไหร่อะหาราคาไม่เจอสงสัยให้ฟรี
ยานอวกาศ18บวก
อ๋อ2
เซนเซอร์ด้วย
18 บวกด้วยเหรอ
เซนเซอร์ด้วย
เออนี่มี18 บวกด้วยเลิศ21,000
8บวกเขาเลยเนี่ย
โอ้นี่18บวก18บวกนี่คือเด็กเล่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ห้ามห้ามห้ามเนี่ย18บวกหมดเลยเห็นไหม18บวกของ18บวกเขาเนี่ย
เออเลิศจริงๆอันนี้คือห้ามเด็กเล่นเลยนะเพราะมัน18บวก อ่ะอันนี้เด็กเล่นได้เพราะ8บวก
เซนเซอร์ด้วยนะ
หรือว่าเราจะมาเลือกเป็นแบบตัวประกอบเองอย่างนี้ก็ได้ได้3ตัวนะครับ3ตัวนี้ก็จะราคา 1,598 เยนก็จะเลือกผมเลือก ถือได้เลือกผมเลือกอะไรก็ได้ที่ถือ1ตัวเลือกหัวเลือกตัวแล้วก็เลือกขา เนี่ยได้3ตัวเนี่ย 1,590 เยนซึ่งเราซื้อมา3ตัวเนี่ย 1,500 เยนถือว่าคุ้มมาก นี่ไงแบบเป็น รถไฟอย่างนี้วิ่งได้จริงๆด้วย โอ้น่าเล่นมาก นี่ไงอันนี้คือเลโก้บอนไซ แล้วก็เลโก้กระบองเพชรแล้วก็เลโก้ Bird of Paradise แต่ที่สุดเราก็ต้องวนกลับมาชินจูกุเป็นรอบที่3รอบที่4เพื่อสะสมของอีเจโกโก้ของเจ๊เหมียวให้ครบนี่เราได้ครบแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใช่เดี๋ยวเราก็เอาไปแลกตัว character กัน คือตอนนี้เรากลับมาถึงชินจูกุแล้วตอนนี้เราใช้บัตรJR แบบว่าโตเกียวทั้งอันอ่ะได้หมดทุกสถานีแล้ว
ให้ดูความไอ้นี่
ความถุงมันแบบว่าอุดมมากทั้งขนมทั้งแบบว่า เซตของที่เจโกโก้เจ๊เหมียวมานี่แบบโอ้ยอิตาปือดังนี้อีก นี่ของเจต้าบอกนี่เห็นไหมได้ครบทุกอันเลย เลิศมาก เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาเราจะไปสะสมให้ครบ30อันภายใน1เดือนนี้แล้วเราก็จะได้เลโก้ชุดใหญ่อีก1ชุดไม่ใช่ชุดใหญ่ได้เป็นตัวแบบ special อีก1ชุดต่อ30อันเพราะฉะนั้นเราต้องสะสม อีก6แผ่นโอ้ เอาวันนี้ก็ ให้ดูการรีวิวการมาเก็บ point เก็บเลโก้มันเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าการตลาดมากๆเลยในการเพิ่มยอดขายตั๋วรถไฟและเพิ่มยอดขายให้กับ convenience store อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ ไปที่ไหนติดตามตอนต่อไป อ่ะวันนี้บ๊ายบายแล้วร้อนเหลือเกินกลับบ้านละ